บันทึกวันที่ 25 เมษายน 2521 ซึ่งวันพรุ่งนี้วันที่ 26 เราก็จะเดินไปพักกันที่สงขลา ตามคำอาราธนาของท่านอัยการ จังหวัดสงขลา นี่มาคุยกันต่อไปว่ากันย่อๆดีกว่า เป็นอนุว่าเดินทางเมื่อวันที่ 23 เมษายน 2521 ล่องมาทางใต้ใกล้ชายทะเลเป็นทางใหม่คือทางสายเอเชีย ถึงท่าข้ามสงขลา 12 นาฬิกาเศษ ออกจากทุ่งสงเวลา 9:30 น.แล้วก็เดินทางกันไม่นาน แต่ว่ากินข้าวกันในรถตลอดมา ตามทางเจ้าหน้าที่คือเม สมบูรณ์เอียงสงสัย ว่าจะตรงเตงทำยังไงถึงวิ่งช้าเกินไป ก็ปรากฏว่าเมื่อมาถึงยะลา คุณหมอบุญญสิทธิ์สามีของคุณพีเลขกุล ได้ช่างสำรวจช่างที่มีความชำนาญมากสำรวจตรวจสอบ ก็ทราบว่าเจ้าตรงเตง ก่อนที่จะออกจากกรุงเทพปรากฏว่านำเข้าไปซ่อมที่อู่ใดก็ไม่ทราบ ความจริงเจ้าตรงเตงนี่มันวิ่งเก่งมากมีความแข็งมาก แต่ปรากฏนี่ซ่อมช่างซ่อมในกรุงเทพ ซ่อมแล้วก็แซมแซมแล้วก็ซุกซุกแล้วก็สน ทำเอากำลังของเจ้าหน้ามนตรงเตงตกไป ไม่มาบอกให้ฟังว่าช่างเขาสำรวจแล้วปรากฏว่าถ้าเทียบกับ รถเบนซินก็ถือว่าไฟอ่อนเกินไป เพราะใส่เฟืองผิดจังหวะ ความจริงรถดีเซล ต้องมีกำลัง ของหัวฉีดมีกำลังปอนสม่ำเสมอตามกำลังที่เขากำหนดไว้รถจึงจะมีกำลัง นี่บรรดาช่างนี่เราก็เชื่ออะไรไม่ได้มันเป็นช่างเถอะสมากทำให้มันออกวิ่งไปได้ก็แล้วกัน ทำรถที่ดีน้อยให้ดีพอดีตามเดิมก็ยังดี ที่รถนี่ดีอยู่แล้วมากกับกลายทำให้กลายเป็นรถมีกำลังน้อยดีน้อยก็ต้องคิด แต่ถึงอะไรก็ดีเขาก็เอาสตังค์ไปแล้วมันเป็นเรื่องของเขา นี่การถือว่าอู่มีความสำคัญเรื่อยไปมันเป็นภัยอย่างนี้ เป็นนั้นว่าเดินทางมาถึงจังหวัดสงขลา สงขลานี่ก็น่าคิดเอาไว้พูดกันวันหลัง เดินลอดลัดตาทางมา เข้าเขตนาทวี ออกจากสงขลานาทวีเป็นเขตประวัติศาสตร์ เมื่อปีพ.ศ. 2520 พระบาทสมเด็จเจ้าหัวต้องมีพระบรมราชโองการ ตรัสสั่งให้พ่อนั่งหอไปเยี่ยมตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจนปภ.ตระเวนชายแดนที่นั่น ก็พอดีมีข่าวว่าพวกผู้ร้ายเขาจะเข้าโจมตีตำรวจตระเวนชายแดน พ่อมานึกสังหรณ์ใจจึงได้บอกกับเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมฐาน เจ้าหน้าที่คุมฐานก็บอกขนลุกเมื่อวานนี้เองได้ยินข่าวมาว่าเขาจะเข้าโจมตี ในที่สุดจึงได้ให้กำลังใจแก่พวกเธอว่าเมื่อพวกเรามีความกตัญญูกตเวทีต่อบ้านเมืองมีระเบียบวินัยข้าศึกไม่สามารถจะทำได้ ในที่สุดข้าศึกก็ไม่มีโอกาสจะทำได้จริงๆนี่เป็นอันว่าจนกระทั่งถึงวันนั้นถึงวันนี้ข้าศึกก็ยังไม่ตี เวลาที่เข้านาทวีก็รู้สึกว่าห่วงอยู่นิดๆขับรถวิ่งมาผ่านหน้าวัดหลวงปู่ทวด ก็พอดีนาทีคนขับรถประจำ เขาเปิดไฟขอทาง เมย์ต้องวิ่งมาข้างหน้าเจ้าต่องแต่ง ก็หยุดรถวิ่งไปถามว่าหลวงพ่อเรียกผมหรือ นาทีก็บอกไม่ได้เรียกผมเปิดไฟขอทางรถที่สวนมา เป็นว่าพอดีถึงวัดหลวงปู่ทวดเมย์ก็คิดว่าจะแวะวัดหลวงปู่ทวดเราก็ร้อนหนัก ก็ไม่อยากจะแวะหลวงปู่ทวดจะไหว้ท่านที่ไหนก็ได้ หลวงปู่ทวดเป็นพระที่มีความสำคัญองค์หนึ่ง คือว่าหลวงปู่ทวดเขาลือว่าเหยียบน้ำทะเลจืด แต่ว่าจืดเป็นจุดที่ท่านเหยียบบริเวณใกล้ๆสำหรับหลวงปู่แดงจังหวัดเพชรบุรีท่านบอกว่าท่านมีอำนาจยิ่งใหญ่กว่า ท่านสามารถเหยียบน้ำจืดทางแม่น้ำเพชรบุรีให้ออกไปทะเลเค็มทั้งทะเล นี่เป็นการพูดสนุกสนุกกันไปสำหรับพระผู้ใหญ่ แต่ความจริงหลวงปู่แดงก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกัน ท่านเป็นพระเต็มพระที่ควรแก่การสักการะบูชา สำหรับหลวงปู่ทวดนี่ทราบมาว่าท่านปรารถนาพุทธภูมิก็ต้องคิด พระที่ปรารถนาพุทธภูมินี่ต้องคิดมากถ้าไม่คิดก็เสร็จ เดินทางต่อมาเข้าถึงเขตทางแยก ปัตตานีนราธิวาส ซึ่งไปทางซ้าย แยกมายะลามาทางขวา คราวนี้เราเข้าเขตสุดเขตของประเทศไทยภาคใต้ ไปถึงจังหวัดสงขลาแล้วออกไปอีกนิดไปทางสะเดาก็ออกด่านประดังเบซา หรือว่านั่นทั้งนั้นมีสองด่านจังโหลนกับปะดังเดซา เบซา ทางนี้ก็มีสุไหงโกลก ข้ามไปปัตตานีทั้งนราธิวาสชายทะเลเป็นเขตของประเทศไทย เป็นอันว่าขบวนของเราเดินทางทั่วประเทศปีนี้ ภาคเหนือสุดเชียงรายแม่ฮ่องสอน เดินทางล่องใต้มาถึงจังหวัดชายแดน ภาคตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรี เรานำของไปแจกถึงที่นั่นบางทีตัวจะไม่ได้ไปแต่ของไป ภาคตะวันออกทางสายภาคอีสานทั้งสิ้น เป็นอันว่าแผ่นดินไทยพ่อต้องเดินทางทั่วแผ่นดินมาหลายปีแล้ว ตามคำบอกเล่าไม่ทราบว่าใครท่านร้องมาในคราวนั้นเมื่อปีพ.ศ. 2517 ที่จังหวัดชุมพร ว่าเจ้าเฒ่ากรรมเก่ามันถึงเองแล้วเองจะต้องเดินทางทั่วประเทศ นี่มันก็ทั่วจริงๆขั้นมาถึงจังหวัดยะลา ปรากฏว่ามีข่าวว่าเทปบันทึกเสียงของพ่อ ได้มีโอกาสออกอากาศที่ปชส.ของจังหวัดยะลา และปรากฏว่าท่านเจ้าหน้าที่หัวหน้าฝ่ายสถานีกับหัวหน้าฝ่ายคุมเครื่อง ท่านมาหาพ่อท่านก็บอกว่าเป็นความประสงค์ของท่าน ท่านต้องการจะใช้นาทีธรรมและเวลาทอง ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกอากาศ แต่ก็ไม่สามารถที่จะไปหาถ้อยคำการบรรยายธรรมะของบุคคลคนใดให้เป็นที่ถูกใจของประชาชน พอดีระพีลูกพ่อ ได้มีเทปของพ่อมาจึงได้มอบเทปไปให้กับทางสถานี ทางสถานีก็นำออก เห็นทางสถานีในสถานีผู้ควบคุมท่านบอกว่า เป็นที่สนใจของประชาชนพ่อก็ดีใจ ไม่ใช่ดีใจในความสามารถของพ่อ แต่ดีใจที่กระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าถึงใจคน และคนผู้รับฟังท่านก็มีกำลังน้ำใจเป็นมหากุศล เรียกว่าคนดีทำดีก็เลยเข้าถึงกันได้ เป็นที่ชอบใจธรรมะก็เหมือนกับเพื่อนรัก แต่คนถ้าไม่รักกันก็คบกันไม่ได้ถ้ารักกันเมื่อไรคบกันได้เมื่อนั้น ฉะนั้นชาวจังหวัดยะลาก็ดีปัตตานีก็ดีนราธิวาสก็ดีพัทลุงก็ดีตรังก็ดีสงขลาก็ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานีของยะลาคือปชส.มีกำลัง50กิโลวัตต์ ท่านกล่าวว่าฟังได้ถึงจังหวัดเชียงราย แต่ท่านผู้ควบคุมสถานีที่เป็นผู้ใหญ่ชั้นเอก ท่านบอกว่ารู้สึกว่าเป็นที่สนใจของประชาชน พอดีพ่อมันนอนอยู่ถึงคืนที่สอง คืนที่หนึ่ง ก็นั่งคิดว่าวันรุ่งขึ้นจะพูดถึงประวัติการเดินทางต่อมา ในเวลาเช้ามืดมีเสียงบอกว่านี่เรื่องนั้นระงับไปก่อนนะ เพราะว่าเรื่องสำคัญต้องมีอยู่ พอฟังแล้วพอมองดูพ่อก็ไม่รู้ว่าใครพ่อมองไม่เห็น จึงได้ถามไม่ว่าจะใช้เรื่องอะไรบันทึกเสียง ก็บอกว่าให้บันทึกเสียงเรื่องน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีต่อประชาชนภาคใต้และคนทั่วประเทศ พ่อก็ยอมรับว่าถ้าต้องการเช่นนั้นแล้วก็พ่อจะทำตามคำสั่ง แต่ได้ว่าเมื่อมีคำสั่งมาแล้วเวลาจะทำก็ต้องช่วยกัน เสียงนั้นบอกว่าไม่เป็นไร ถ้าสิ่งใดเป็นการสมควรฉันจะช่วย เมื่อทำการบันทึกเสียงวันเดียวเสร็จซึ่งไม่เคยทำมาก่อน6เทป แค่3เทป6หน้า เรียกว่าเป็นการทำอย่างเร่งรัดทั้งนี้เพราะอะไรที่ทำได้ เพราะการมาพักที่บ้านละพีเลขกุลนี่มีความสุขมาก หนึ่งเธอมีห้องแอร์ให้นอน พระอย่างพ่อต้องเป็นพระห้องแอร์ เพราะอะไร เพราะแอร์อัดก็ได้ หรือว่าแอร์ปรับอากาศก็ได้ ไปที่ไหนก็ต้องนอนห้องแอร์ทั้งนั้นเวลานั่งก็ต้องนั่งห้องแอร์ ปรากฏว่าบางทีไม่มีแอร์ปรับอากาศก็แอร์อัดเบียดเสียดยัดเยียดกันก็แอร์เหมือนกัน แต่ที่นี่ก็มีเครื่องปรับอากาศจริงๆพ่อเองเป็นโรคความดันต่ำสมัยหนุ่มๆพ่อไม่กลัวทั้งร้อนไม่กลัวทั้งหนาว ตอนนี้แก่เฒ่าร่างกายมันกรอบเต็มที ก่อนที่มันจะมาคราวนี้พระบาทสมเด็จเจ้าหัวต้องตรัสว่าทรงฝากด้วยนะครับ ก็รับพระราชดำรัสของพระองค์ว่าเรื่องนี้อาตมาถือว่าเป็นภาระหน้าที่ ถ้าโอกาสใดจะพึงมีแล้วก็จะขอทำทันที แล้วก็คิดในใจว่าเราจะไปนั่งพูดกับใครเนาะ ให้เขามีความเข้าใจในความสามัคคี ก็พอดีได้ยินข่าวว่าท่านเจ้าหน้าที่ของสถานี โดยเฉพาะหัวหน้าผู้ใหญ่ท่านจะมาเป็นข้าราชการท่านเอกลืมถามชื่อท่าน กับหัวหน้าช่างไฟควบคุมเครื่อง มาด้วยกัน แล้วในตอนเย็นก่อนหน้านั้นก็ได้มอบจะให้คุณโยมสำราญคือมอบระพีเลขกุล ว่าขอให้ส่งแก่สถานีวิทยุด้วยช่วยออกอากาศให้ด้วย ถือว่าเป็นการเยี่ยมเยียนบรรดาประชาชนภาคใต้โดยทั่วถึงกันโดยเสียง แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพระบาทพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีน้ำพระทัยหวังดีมีความรักมีความปรารถนาดีแก่บรรดาพี่น้องชาวไทยภาคใต้ และพระองค์ก็ทรงตรัสว่าคนภาคใต้จริงๆเป็นคนรักถิ่นฐานบ้านช่องและบ้านเมือง ไม่มีใครที่จะคิดแบ่งแยกบ้านเมืองเอาไปเป็นสัดเป็นส่วนต่างหาก และก็ได้บรรยายถึงน้ำพระทัยที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวได้กระทบกระทั่งกับเสียงระเบิดแทนที่พระองค์จะโกรธใครว่าทำแก่พระองค์ พระองค์ไม่เคยพูดให้ใครกระเทือนใจเลยจึงนำเรื่องนี้มาพูดให้บรรดาพี่น้องชาวไทยฝ่ายใต้ฟัง เพื่อจะได้ทราบ พระราชอัธยาศัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็ได้พูดถึงความหวังดีที่พระบาทสมเด็จเจ้าหัวได้ทรงตั้งศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร พูดถึงประโยชน์แห่งการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันว่ามันเป็นปัจจัยของความสุข และก็ยังจะพูดไปถึงว่าความดีของท่านนายกรัฐมนตรี เมื่อได้ทราบว่าพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงตั้งศูนย์ขึ้นที่วัด ท่านก็จัดของทุกอย่างที่ต้องการ มีข้าวสาร 2,000 กระสอบเป็นต้นทั้งน้ำตาลอีกหลายร้อยกระสอบ แล้วก็มีพันธุ์ผักพันธุ์พืชต่างๆมีน้ำมันสำหรับผัดผัดของ รวมว่าของที่มีความจำเป็นท่านช่วยถ้าออกปาก นี่เป็นนั้นว่าแล้วก็พูดถึงนโยบายของรัฐบาล กับพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จเจ้าหัวที่ลงกันได้รวมกันได้ นั่นคือระบบชลประทานขนาดย่อมภายในปี พ.ศ. 2521 และต่อไปคณะรัฐบาลกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าหัวมีความเห็นตรงกัน <coughs> ซึ่งรัฐบาลจะตั้งงบประมาณสนับสนุนพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จเจ้าหัว ที่วางโครงการชลประทานขนาดใหญ่ทั่วประเทศ จะให้เขตไทยทั้งประเทศมีความอุดมสมบูรณ์มีความเป็นอยู่เป็นสุข มีข้าวพอกินทั้งประเทศแล้วก็พอขายกับต่างประเทศด้วย ช่วยให้คนไทยมีความสุขจะทำนาเมื่อไรจะปลูกไร่เมื่อไรจะมีน้ำใช้ตลอดปี อันนี้จัดว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีที่ไม่เคยมีรัฐบาลใดๆ ที่จะร่วมมือกับพระบาทสมเด็จเจ้าหัวแข็งแรงอย่างรัฐบาลของท่านพลเอกเกรียงศักดิ์ชมานันท์ เพราะว่าดีที่เวลาที่ท่านทำดี ถ้าว่าท่านทำไม่ดีเมื่อไรเราก็ต้องตำหนิเมื่อนั้น นี่ว่ากันถึงรัฐบาล แต่ก็เคยบอกกับท่านนายกพูดกับท่านโดยตรงท่านเป็นคนดีมาก พ่อเคยรู้จักท่านมานานหลายปี ท่านนายกคนนี้ท่านเป็นคนพูดน้อยแต่เป็นคนทำจริง บางทีพ่อพูดว่าอยากจะขอความปราณีเพื่อบรรดาประชาชนท่านเท่านี้ ท่านก็บอกว่าหลวงพ่อครับอย่างนั้นได้แต่ว่าน้อยเกินไป ผมคิดว่าคุณจะได้อย่างนั้นคุณจะได้อย่างนี้ ก็เลยเรียนท่านว่าถ้าหากว่าท่านนายกรัฐมนตรีเห็นชอบด้วย มอบให้อาตมาก็ยินดีรับท่านก็จัดทันทีเพราะท่านไม่ได้พูดแต่ปาก ดูหน้าตาของท่านนายกรู้สึกว่าเป็นคนซื่อๆแต่ลูกรัก นัตถิโลเกอนินทิโต อย่าลืมนะลูก คนที่ไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก คนทุกคนในโลกจะทำอะไรถูกเสียทั้งหมดนั้นมันไม่มีก็อาจจะผิดบ้าง เรื่องงานมากๆทั่วประเทศนี่จะให้ทำถูกเพ้งไปทุกอย่างมันไม่ได้ แม้แต่ห้องเล็กๆที่เราอาศัยอยู่เพียงห้องเดียว เราคนเดียวก็ไม่สามารถจะทำให้มันดีมีระเบียบไปได้ทุกเวลา บางครั้งที่เรามีใจสบายก็จัดห้องให้เป็นระเบียบได้ บางครั้งที่งานมันยุ่งเข้ามาไอ้ห้องเล็กไม่ใหญ่มันก็ไม่สามารถจะสร้างระเบียบให้มันดีมันเรียบร้อยได้ชั้นใด แต่งานใหญ่ทั่วประเทศอย่างนายกรัฐมนตรีจะทำให้เป็นที่ถูกใจคนย่อมไม่ได้ แต่จะเห็นว่าสำหรับนายกรัฐมนตรีคนนี้ไม่มีมานะทิฏฐิ น่าชมอยู่นิดหนึ่งตอนดีพ่อชมนะ ถ้าท่านไปเสียเมื่อไรพ่อไม่ติ ถ้าถือว่าเรื่องของงาน จะทำให้ถูกใจคนได้ยากอย่างเรื่องปุ๋ย ที่แรกท่านตั้งกำแพงกั้นเก็บภาษีปุ๋ยเสียมาก เพราะว่าโรงงานปุ๋ยในประเทศไทยเรามีสนับสนุนอุตสาหกรรมของไทย ต่อมาเรื่องทั้งหลายมันก็กลับโอตพ่อคือปุ๋ยในประเทศไทยผลิตไม่พอแก่การขายไม่พอใช้ เป็นอันว่าคนเขาไปร้องบอกว่าถ้าปิดประตูการเก็บภาษีปุ๋ยแบบนี้ไม่ปุ๋ยเข้ามา แล้วก็แย่ปุ๋ยไม่พอท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นความจริง ในเมื่อเขาบอกมาอย่างนั้นก็ต้องรับพิจารณาพิจารณาแล้วเห็นว่ามันจริงเอ้ามันจริงก็ใช้ได้เลิกเก็บภาษีปุ๋ย ปล่อยปุ๋ยเข้ามาขายได้เป็นอิสระราคามันจะได้ถูก ชาวนาชาวไร่ที่ต้องใช้ปุ๋ยจะได้ใช้ปุ๋ยไม่แพงนี่ คนประเภทนี้นะลูกรักเขาเรียกกันว่าคนดี ความจริงพ่อไม่ได้ยอนะ แต่ว่าท่านนายกท่านจะไปชั่วตรงไหนพ่อยังไม่เจอนี่ ถ้าใครก็พบความชั่วของท่านแล้วท่านอย่าคิดว่ามาอีตาหลวงตานี่มาเชียร์นายกซึ่งเป็นคนเลว อันนี้พ่อก็ต้องขออภัยคนประเภทนั้นด้วยเพราะพ่อยังไม่เห็นความชั่ว ถ้าเห็นความชั่วมาไรอาจจะติก็ได้แต่นี่เห็นความดีก็ต้องชมกันไปก่อน เป็นอันว่ายะลาเป็นจุดหนึ่งแห่งความสุขของพ่อพ่อเดินทางมาที่นี่ ลูกระพีก็ดีคุณหมอบุญยสิทธิ์ก็ดีโยมสำราญก็ดีและทุกคน ต่างให้ความสะดวกสบายให้ความเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถจะช่วยได้ช่วยให้มีความสะดวกมีความสุข รู้สึกว่าต้องขอบคุณทุกท่านที่มีความดี และในขณะเดียวกันนี้พ่อก็ต้องขอขอบใจลูกของพ่อทุกคน ที่ลูกทุกคนอยู่ในโอวาทจริงๆไม่ว่าชายไม่ว่าหญิงตลอดจนทั้งเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ติดรถมาทุกคนนี่เป็นคนดีจริงๆไม่เป็นคนนอกโอวาทไม่ถืออิสรภาพตนยังเกินพอดี พูดอะไรกันเพียงคำเดียวเท่านี้บุคคลรับฟังทุกคนรับฟังพ่อรักและพ่อชื่นใจมาก ดีใจที่คนทุกคนของพ่อเป็นคนดี จะต่อตลอดจนทั้งลูกละพีที่อยู่ไกลที่ยะลา พวกเราจะมากันกี่คนก็รับหมด นี่ก็ปรากฏว่าให้ความสะดวกสบายที่น่าเสียดาย ไม่ทราบว่าวัดอะไรนะเราลืมถามเขาซะแล้วก็บอกชื่อวัดจำไม่ได้ที่พวกเรามาได้ไปพักอาศัยพ่อไม่ได้มีโอกาสไปขอบคุณขอบใจท่านเลยเพราะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายเสียแล้วลืมไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อมาจากเดินทางมาออกจากคลองวาน นับตั้งแต่นั้นรู้สึกว่าร่างกายมันไม่สบาย มันกวนใจกวนประสาทอยู่ตลอดเวลาประสาทก็มึน มาจับลีลาได้ต่อเมื่อมาพักอยู่ที่บ้านอภีคือเมื่อวันที่24ตอนเย็น ว่าอาหารในท้องที่กินเข้าไปก่อนมันออกมาไม่หมด เมื่อออกมาไม่หมดก็ปรากฏว่ามันก็ยันไม่ให้อาหารใหม่เข้า แล้วมันก็เข้าไปกวนประสาททำเวียนไปมึนมา เป็นอันว่าความสุขทางกายไม่มีแต่ว่าทางสุขความสุขทางใจมีมาก แต่นี้ก็อาศัยบารมีขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสำคัญ ที่องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณ ทรงสั่งสอนให้รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ ทรงสั่งสอนให้รู้จักสภาวะของร่างกายและสังขาร ว่าร่างกายมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ ร่างกายมันเป็นทุกขังถ้าเราไปยุ่งกับมันใจแล้วก็เป็นความทุกข์ ร่างกายมันเป็นอนัตตามันจะเป็นยังไงขึ้นมาเราห้ามไม่ได้นี่อย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งพระองค์ทรงตรัสว่าร่างกายเป็นโรคนิทังมันเป็นรังของโรค ทุกคนต้องมีโรคทั้งหมดขึ้นชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บของร่างกายมันมีเป็นของธรรมดา เรียศัพท์หนึ่งทั้งว่าร่างกายเป็นประพังคนนังมันจะต้องเปื่อยเน่าเป็นธรรมดาในที่สุด นี่คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อจำได้ และก็ไม่ลืมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร พระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าถ้าเราต้องการหมดความทุกข์ ต้องการมีความสุขก็จงอย่าคิดว่าโลกนี้เป็นของเรา ทรัพย์สินทั้งหมดในโลกนี้เป็นของเรา ร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราร่างกายของบุคคลอื่นเป็นพวกเราเป็นของเรา จงคิดว่าร่างกายมันเป็นเพียงธาตุสี่เข้ามาไปชุมกัน เห็นร่างกายภายในคือร่างกายของเราก็ทำความรู้สึกแต่เพียงสักแต่ว่าเห็นคือไม่สนใจ ไม่ยึดถือว่ามันกับเราจะอยู่ด้วยกันตลอดกาลตลอดสมัย ตัดความโลภเสียด้วยการให้ทาน ตัดความโกรธเสียด้วยการเห็นใจซึ่งกันและกัน ตัดความหลงคือยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง ลูกชายและหญิง ถ้ามีอารมณ์ได้อย่างนี้ทั้งหมดก็ปรากฏว่าทุกคนจะมีกำลังใจเป็นสุข ทุกคนจะหาความทุกข์ไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะมีใจสบาย อารมณ์ใจของเราจะสบายได้เมื่อเรายอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง สมมติว่าตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้น ตอนเที่ยงพระอาทิตย์ร้อนจัด ตอนเย็นพระอาทิตย์หายลับตอนกลางคืนความมืดเข้ามาถึง ถ้าเรารู้ว่าอย่างนี้มันเป็นปกติเราก็ไม่มีความหนักใจ เมื่อค่ำลงไปเมื่อไรเราก็หาตะเกียงหาไฟเข้าไว้เพื่อจะทำแสงสว่างให้ปรากฏ เมื่อพระอาทิตย์อัสดงคตก็มีแสงปรากฏชื่อแสงไฟสว่างแทนมันก็หมดความหนักใจ เวลาเช้าพระอาทิตย์ขึ้นมาใหม่เราก็ดับไฟเตรียมตัวไว้เวลากลางคืน เวลาตอนกลางวันเที่ยงจัดก็ปรากฏว่าอากาศมันร้อนจัดเราก็รู้อยู่แล้ว น้ำใจของเราก็มีแต่ความผ่องแผ้วไม่มีความกลั่นกลุ้มเพราะมันจะร้อนยังไงก็ตามทีถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่มีมาทุกวัน อรบรรดาลูกรักทั้งหลายของพ่อ ถ้อยคำขององค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้อย่างนี้ ถ้าทุกคนปฏิบัติได้กำลังใจของลูกจะมีความสุข ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ใจเราจะสบายเพราะยอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง ถ้าลูกรักทั้งชายและหญิงพยายามตัดโลภะคือความโลภ โทสะคือความโกรธ โมหะคือความหลงพ้นได้แล้วทุกคนทุกคนจะมีแต่ความสุข และก็มันเป็นความสุขที่เราคิดไม่ถึง มีบางคนว่ามันจะมีความสุขได้ยังไง ความสุขอันนั้นจะมีความรู้สึกประการใดอันนี้อธิบายไม่ได้จริงๆลูก ร่างกายมันจะปั่นป่วนร่างกายมันจะผันผวนอาการต่างๆมันจะรุกราน แต่รู้สึกว่าถ้าใจของเรานี้นั้น เป็นใจที่ปราศจากความโลภเป็นใจที่ปราศจากความโกรธเป็นใจที่ปราศจากความหลง ขึ้นชื่อว่าความผันผวนใดๆที่เกิดขึ้นกับร่างกายหรือว่าอารมณ์ต่างๆที่มากระทบกระทั่ง มันจะเป็นยังไงก็ช่างใจมีความสุขมองดูเวลาลูกรัก สำหรับเนื้อเทปยังคงเหลืออยู่ ถ้าได้ว่ามองดูเวลาที่ควรจะพูด เวลามันบอกว่าเวลานี้สมควรแล้วที่จะงด เรื่องใดก็ตามที่ยังไม่หมดก็คือเรื่องกลับไปสงขลาพ่อไม่อยากจะพูดอะไรให้ละเอียดนัก เพราะเกรงว่ามันจะมีความรำคาญเกินไป ในที่สุดจนทราบตามกำลังใจของพ่อว่าพ่อต้องการให้ลูกทุกคนมาคราวนี้ รู้จักสถานที่ที่เราจะทำประโยชน์ให้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และปวงชนชาวไทย ไม่ใช่มาเที่ยวหาความสุขหาความสบายเรามาช่วยกันตั้งใจสร้างสรรค์ความเจริญให้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และปวงชาวไทยทั้งหมดจนกว่าจะสิ้นลมปราณสำหรับเวลาหมดและลูกหลาน พ่อขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่ลูกทุกคนสวัสดี